สวัสดีครับ นี่ก็ตามมาดูครับ นี่หน้างานเจ้าหมากไฟ นี่มาดึงรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวข้าว นี่ก็น่าจะสตาร์ทติดแล้วครับ เมื่อเช้ามาก็รถสตาร์ทยังไม่ติด สายแตก ตอนนี้ก็ใช้เจ้าหมากไฟนะครับ แต่ว่าสลิงก็รู้สึกว่าจะเล็ก ทำการเกาะอยู่ ทำการเกาะเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น ถอยห่างๆ เด้อ สลิงมันสั้น อ้อย มันเล็ก กลัวมันตีมันฟาดมาก็อันตราย โชเฟอร์ขึ้นแล้ว ขาดแล้ว สลิงแค่เนี้ยไม่ได้หรอก สลิงมันเล็ก แล้วก็เก่าด้วย บอกแล้วไม่ฟังครับ บอกให้หาสลิงใหญ่ๆ มา อันนี้เราเดินมาก็เสี่ยงนะครับ นี่เสี่ยงที่จะมาช่วยเขา ตัวเราเจ็บนะ อันนี้ก็ระมัดระวัง ก็เคยมีบทเรียนแล้วครับ ปีที่ผ่านมาหรือว่า 2 ปีที่ผ่านมา โซนนี้ก็ถือว่าเป็นโซนที่อันตรายนะครับ โซนอันตราย รถใหญ่นี่ ถ้าไม่มีเครื่องจักรกลที่จะเป็นแมคโครพวกอะไรเป็นเจ้าของแล้วก็อย่านะครับ อย่าเสี่ยงมาตรงนี้ นี่เราจะไม่ไปใกล้นะครับ เพราะว่าสลิงมันเล็กนะครับ ดูทรงแล้วนี่ขาดแล้วรอบหนึ่งแล้ว กำลังต่อโซ่กันใหม่ครับ กำลังต่อโซ่กันอยู่ครับนี่ ขอดูรอบนี้ครับว่าจะได้ไหม ถ้าสลิงไม่ขาด ว่าโซ่ไม่ขาดก็น่าจะมีโอกาสขึ้นอยู่ ถอย ถอย ถอยให้ไกลๆ ถอย ถอยเลย เออ มันขาดไปแล้ว มันไม่ได้ สลิงมันไม่ได้ โซ่กับสลิงมันเล็ก จะเอายังไงกันอีกนี่ ยังไงจะต้องไปหาสลิงมาใหม่เลย ไม่งั้นก็ยังอยู่อย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวขยับหาที่ใหม่ก่อน นี่ระวังหน่อยนะ ต้องกันตัวเองด้วย เดินเนี่ย ใช่อะไรหรอกครับ กลัวครับ กลัวมากเลย อันนี้ยืนที่ใหม่แล้วครับ สลิงมันเก่าครับ ไม่กล้าที่จะไปใกล้เท่าไหร่ เราต้องดูห่างๆ เอาไว้ เอา เกาะได้แล้ว เดี๋ยวมาดูว่านี่รถเกี่ยว ขึ้นไหม เอา ขึ้น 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 แต่รถเกี่ยวเราก็ยังเกี่ยวอยู่สองคันอยู่ อันนี้แมคโครก็เอามาดึง เอา ไปไหม ขาดอีกแล้ว สลิงมันไม่ได้ครับ มันขาดเละหมดแล้ว สลิงขาดอีกแล้ว มันเก่า ถ้าไม่เปลี่ยนสลิงก็ไม่ได้กินหรอก เอา ได้สลิงใหม่มาแล้วครับ ต้องสลิงใหญ่ๆ นะครับ นี่ก็ดูแล้ว น่าจะดีกว่าไอ้ตัวเดิมหน่อย เดี๋ยวมาลองดูครับว่าจะยังไง อันนี้สลิงก็ได้มาแล้ว เอาออกห่างๆ เลยครับ ออกห่างๆ เลย เอา ขาดตรงไหนอีก โอ้ยเนาะ เลย เลย